ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่รายการ เหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้ เหนือกบาล
สวัสดีค่ะคุณภัทร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ชัดแจ๋วครับ
ชัดแจ๋วเนาะคือตอนปกติอะรายการพี่จะมีคนตั้งชื่อเรื่องให้นะแต่ว่า <chuckles> คนตั้งชื่อเรื่องอะ
ผมคิดได้แล้วนะแต่แกผมเพิ่งคิดออก
ไม่สบาย คิดออกเลยเหรอเอาเลยสดๆเราชื่อเรื่องอะไรดี
<laughs> ชื่อว่าดีอยู่แล้วครับ
ชื่อว่าดีอยู่แล้วเหรอ
ครับ
โอ้โหดีอยู่แล้วโอเคสำหรับเรื่องดีอยู่แล้วโหอยากฟังเลยพอฟังเรื่องแค่ชื่อเราก็รู้สึกว่าเราอยากฟังเลยนะว่า มันมีความยังไงอะไรแบบไหนเหนือกบาลแบบไหนคะ
ครับ
เชิญคุณภัทรเล่าได้เลยจ้า
คือแรกเริ่มเลยอะผม ปกติก็เป็นคนห้อยพระบ้างไม่ห้อยบ้างนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็จนไปบวชเณรตอนสมัยเรียนน่าจะ15 ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ที่วัดเขาก็แบบมีหลวงพ่อเขานั่งมุงกันหลวงพี่เขามุงกันผมก็ไปดูเอ๊ะเขาดูอะไรกันอะไรเงี้ย
ที่บวชนั้นบวช
ใครอยากก็ส่องพระกันใช่ใช่ครับ
ขอโทษทีค่ะคุณภัทรตอนบวชนั้นบวชภาคไหนคะ
บวชอยู่สี่คิ้วโคราชครับ
อ๋อบวชอยู่ภาคอีสานโอเคต่อได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็ที่วัดก็จะมีแบบเหมือนห้องสมุดห้องหนึ่งทุกคนลองนึกภาพตามนะครับแต่ว่า
อ่าฮะ
หนังสือพวกนั้นอ่ะจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับพระเครื่องทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็ประ สบการณ์พระประวัติวัดนู้นวัดนี้แบบเป็นตั้งเป็นตั้งเป็นกองเต็มศาลาไปหมดเลยครับ
ค่ะค่ะนึกออกนึกออก
แล้วผมก็แบบแก้เบื่อนะ
อือฮึ
เป็นเด็กครับแต่ชอบอ่านหนังสือผมก็ไปหยิบมาอ่าน
ค่ะ อือฮึ
หลายๆวัดดูไปดูมาผมก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนว่า ตักกศิลาเขาอ้อเนี่ยครับเขาก็จะเล่าเรื่องว่าแบบ เรื่องฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยผมชอบมากสนุก
อือฮึ
ทีนี้ผมก็ไปเจอพระองค์หนึ่งเป็นปิดตาของหลวงพ่อปานครับ
หลวงพ่อปาน
ไม่รู้ยังไงผมถึงชอบ
วัดอะไรจ๊ะ
วัดเขาอ้อครับเป็นเจ้าอดีตเจ้าอาวาสครับใช่ครับ
วัดเขาอ้อ อ๋อ
ผมก็ เก็บไว้ในใจแต่ว่าหน้าที่ตรงนั้นแบบหนังสือเยอะมากเลยนะพระอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับแต่ผมชอบองค์เนี้ย
ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ จนวันหนึ่งผมก็เห็นเขาส่องพระกัน ผมก็ไปถามพระอาจารย์อันนี้แทรกเรื่องนิดนึงนะมันมีอีกเรื่องหนึ่งซ้อนอยู่ครับ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
คือมันมีองค์หนึ่งผมอยากรู้ว่าเขาส่องอะไรกันศักดิ์สิทธิ์ยังไง
อือฮึ
ผมก็ นึกในใจแล้วผมท้าเลยนะว่าแบบ ทำอะไรศักดิ์สิทธิ์ให้ดูหน่อยผมเป็นคนชอบอย่างเงี้ย
อื
<laughs> ก็เจอเรื่องอย่างเงี้ย
มๆๆอาๆเราชอบแบบ
แล้วผม ครับผมก็เห็นแล้วผมก็ส่องดู มันก็จะมีแสงออกมาจากพระเลยนะ
อือฮึ
ประมาณ 3-4 ครั้งถอดกล้องเข้าออกเข้าออก
อือฮึ
อันนี้ก็วัดไว้เดี๋ยวจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมมีประสบการณ์เหมือนกัน <laughs> ครับแล้วก็เข้าเรื่องเดิม
ค่ะ
จนผม ก็สึกไปเวลาก็ผ่านไปอะครับจนเริ่มทำงานอะไรเงี้ยผมอยากหาพระห้อยองค์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นอะผมไม่มีเงินที่จะไปซื้อพระปิดตาคือองค์เป็นแสนนะครับพระของหลวงพ่อปานเนี่ย
อือฮึ อืม
ผมก็ไป search อินเทอร์เน็ตเรื่อยไปเรื่อยเจอกลุ่ม Facebook อ่ะฮะ
ค่ะ
ผมก็ไปซื้อมาองค์หนึ่ง หลักร้อยนะครับเป็นรูป เหมือนพระหล่อร้อยองค์เนี่ยครับไม่ได้แบบเล่นหาอะไรกันแต่เป็นรูปของหลวงพ่อครับ
อืมเป็นรูปเลยทันไหมคะ
เป็นรูปหล่อไม่ทันนะครับเป็นรูปหล่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ผมก็ซื้อเพราะว่าผมศรัทธา
ค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็ คือวันนั้นผมสั่งวันจันทร์นะครับแล้วคืนวันจันทร์นะผมฝัน
อือฮึ
เห็นหลวงพ่อเป็นตัวเลยนะ
อืมเป็นองค์เลย
มายืนบอกผมใช่ครับเป็นคนเลยเป็นองค์เลยครับ
อืม ค่ะ
บอกว่าไม่ต้องไปหาเพิ่มแล้วที่ได้ไปดีอยู่แล้ว
อ๋อ
ส่งมาจากภาคใต้นะครับ
ค่ะ
วันเดียวอ่ะวันอังคารถึงห้องผมเลยกรุงเทพ
อ๋อ
ใช่
สั่งวันจันทร์วันอังคารถึงเลยโอ้โฮ
ใช่ ใช่ครับผมก็โคตรแปลกเลยอ่ะก็คือแบบผมตื่นมาผมเล่าความฝันให้แบบแฟนฟังอ่ะ
อืม อือฮึ
แล้วอยู่ดีพระมาถึงห้องเลยอ่ะ
โอ้โฮ
นะฮะ ผมเอ๊ะ หรือผมคิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อือ
นะครับ
ฮึๆ
ผม ก็วางไว้บนหิ้งพระหนึ่ง
ค่ะ
จน ผ่านไปอีกโอ้ 4-5 ปีอ่ะ
คือเราได้ใส่ไหมเราได้ใส่ไหมคุณพัด
ผมก็ไปนอนเล่นใต้ที่ครับ ไม่เลย
หมายถึง
เอามาผมก็เก็บไว้บูชาแบบใช่ครับ
เช่ามาก็ อ๋อก็คือไว้บนหิ้งเลย
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จน 4-5 ปีอ่ะผมก็ไปนอนเล่น
ค่ะ อือฮึ
ช่วงนั้นค้าขายครับ แล้วผมก็นึกขึ้นได้ เอ๊ะ มีหลวงพ่อที่อยู่นี่หว่าผมก็จับมาดู
อืม
หลวงพ่อถ้าดีจริงๆอย่างที่หลวงพ่อบอกผมขอตังค์สัก100,000วันเนี้ย
อืม
ประมาณ3 ชั่วโมงมั้งมีลูกค้า มาซื้อของกับผมอ่ะกำไร100,000 กว่าบาทเลย
โอ้โฮ
ครับ ใช่ช่วงนั้นอ่ะคือเป็นช่วงผมเล่นพระด้วยไง
อือฮึ
อ่าฮะเป็นพรหมประสิทธิ์ถ้าทุกคนเล่นอยู่ตอนนั้นจะรู้ว่าวิ่งกันแรงมากแล้วมันเป็นไปได้จริง
อ๋อก็เป็นสายเขาอ้อเหมือนกันเหรอคะ
นะฮะใช่ครับ เป็นพระพรหมประสิทธิ์ที่พี่อ่านเขาสร้างครับ
อ๋อ ไม่รู้
คือเหมือนผมไปจองได้ราคาจองไว้ก่อนแล้วก็แบบพระสมมติจองหลักพันวิ่งไปแบบหลักหมื่น 20,000 30,000อย่างเงี้ยครับหลายๆหมื่น
อืมอืม
ใช่ครับแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาปุ๊บจบเดี๋ยวนั้นเลยกำไร100,000 กว่าบาท
อ๋อก็ได้เงินเลย
ใช่ผมก็เลยโอ้โหใช่ครับ ผมก็เลยเอ๊ะแต่ใจผมอยากได้ปิดตาองค์ที่ผมอยากดู ตอนแรกตลอดเลยที่แบบผมชอบมากเลยปิดตาของอาจารย์ปานแต่ผมก็จะจำคำหลวงพ่อที่มาบอกในครั้งว่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
สุด
ทุกวันนี้ก็ยังห้อยอยู่ครับ
แล้ว อ๋อทุกวันนี้กำลังจะถามว่าทุกวันนี้ยังอยู่ไหม <chuckles>
อยู่ครับ
อยากให้ถ่ายส่งมาให้เราดูหน่อยพวกเราอยากเห็นว่า
ได้ครับ
เออมันเป็นรูปลักษณ์ยังไงคือจริงๆสำหรับจุหลวงพระอาจารย์ปานใช่ไหมเราเรียกว่าพระอาจารย์กันใช่ไหมคะ
ครับเขาก็จะเรียกพระอาจารย์ปานครับ
พระอาจารย์ปานสำหรับพี่คือ ใหม่มากเพราะว่าทางสายใต้พี่น้อยมากกับความรู้แต่จริงๆทั้งทุกสายอ่ะ พี่จะรู้จักแค่ไม่กี่ท่านเนาะแต่พอเราได้ยินชื่อปาน แค่สามปานเราก็หนักแล้วนะปานทางภาคกลางอะเนาะ
ภาคกลาง
ปานบางนมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อปานวัด
ครับ บางเหี้ย
บางเหี้ยหลวงพ่อปานวัด
ครับ
บางกระสอบ
ครับ
เออนั่นก็สามแล้วอันนี้มีหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อเหรอ
ครับเป็นปานลอลิงครับ
เออ อ๋อปานปอาลออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืมอยากเห็นเลยนะเพื่อนๆใครที่มีประสบการณ์กับพ่อปาน เมาส์มอยหน้าคอมเมนต์ใต้ได้นะคะ มีอีกไหมหรือว่า
มี
อ่ะ
เรื่อง
จ้ะ
คือ ต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องแบบ ความเป็นความตายแล้ว
อ่าฮะ
คือจำพระที่ผมเล่าให้ฟังตอนส่องเด็กๆได้ไหมครับ
อือฮึ
ที่เห็นแสงออกมาจากองค์พระ
โอเค
องค์นั้นนะคือพระชายวัดท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มนะครับ
อืม
คือผมก็คิดในใจเหมือนกันว่าผมอยากได้จนพอเริ่มมีสตางค์ก็ไปหาบูชามา
อือฮึ อือฮึ
อ่าฮะ จน ช่วงนั้นโควิดมันแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคือคุณแม่ผมอ่ะเขาเป็นมะเร็งปอด ระยะ 4
อืม อือฮึ
อันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าอีกเหมือนกัน <laughs> คือเจอแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
ผมก็ไปบนหลวงพ่อบอกหลวงพ่อขอให้ แม่ผมหายป่วยแบบว่าเพราะว่าปอดมันโดยตรงใช่ไหมครับโควิดกับมะเร็งปอด
อืม ค่ะ อือฮึ
อ่าฮะบอกว่าขอให้แบบว่าแม่ผมรอดผมจะไปถวายสังฆทานที่วัด
ค่ะ
มี20 ชุดนะครับ ช่วงนั้นที่แบบว่าคนเสียชีวิตกันเยอะมากเลยครับ
อือฮึช่วงแรกๆใช่ไหม
แล้วคือผมก็นอนใช่ครับผมนอนห้องเดียวกับแม่ด้วย
อืม ค่ะ
มี เดี๋ยวนะแม่แฟนผมลูกสาวแต่ว่าผมกับลูกสาวเขาไม่เป็น
อือฮึ
แต่แฟนกับแม่เป็น
ค่ะ
ก็ จนแล้วเสร็จอ่ะเขาก็หายไปปกตินะครับ
อือฮึ
ผมก็ไป
ก็คือคุณแม่หายเลย
ทำ ใช่ครับ
โอ้โฮ
หายจากโควิด
อือฮึๆ
แล้วเหมือนตอนนี้ก็จะเหมือน ไอ้มะเร็งชุดที่เป็นระยะ4ตอนนี้เหมือนมันฝ่อนะฮะกลับมาเป็นแบบระยะเริ่มต้น
อาอืม ค่ะ
ครับใช่อันนี้คือแบบแจ้งเลย
อืมแล้วเราก็เลยไปที่วัด
ใช่ใช่ครับ
วัดอะไรอีกทีหนึ่งนะคะหลวงพ่ออะไรนะคะ
มีรูปด้วยวัดสามปลื้มครับอยู่ตรงจักรวรรดิโลท่านเจ้ามาครับ
วัดสาม วัดสามปลื้มอ๋อ
ใช่ครับ
วัดสามปลื้ม
ถ้าเป็นแบบเซียนรุ่นเก่าเขาจะชอบกันเพราะว่าเป็นเหมือนตำรับ ที่สร้างพระกิ่งแรกๆของเมืองไทยเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มาสังฆราชแพรไล่ลงมาครับ
อ๋อพระสังฆราชแพรพี่เคยได้ยินอยู่
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็น สายนั้นเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าท่านเมตตามากๆเลยนะ เราก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วเราก็เป็นสายพระอยู่แล้วด้วยใช่เปล่าล่ะ
ครับ ใช่มีเรื่องหนึ่งนะพี่มันเล่าได้เลยไหม
ได้ๆอะได้เลย
<chuckles> อะไร อ๋อก็โยงต่อจากพระท่านเจ้ามานี่แหละอยู่ในคอผมอ่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็มีผมมีลูกคนที่สอง แต่ทีนี้ไอ้คนที่สองอ่ะ ไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกอ่ะ เขาบอกว่าหัวมันยาวผิดปกตินะ
อืม
ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนแบบ เดือน5 6 7ที่มันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ
อือฮึ
คือเขาเอาใบมาให้ผมเซ็นเลยนะแบบว่าเด็กคนนี้มีโอกาสแบบหัวยาวเกินที่เราเคยเห็นที่เคยนึกออกไหมที่เหมือนหัวไดโนเสาร์อะไรอย่างนั้น
อือๆๆๆๆ
ให้ผมเซ็นกับแฟนบอกว่าถ้าออกมาแล้วเป็นอย่างนี้คุณรับทราบนะ
อืมๆ
ผมก็ตกใจแหละแล้วผมก็ยกพระมี พระอาจารย์ต้อมท่าสะแบงครับ
อือฮึ
แล้วก็ องค์พ่อวัดพุทธไทย แล้วก็
อืม
ท่านเจ้ามาเนี่ยครับ3 องค์
ค่ะ
หลวงปู่ทวดด้วย
อะฮะ
นะครับ บอกถ้าออกมาปกติผมจะไปบวช
อื้อฮือ
แต่คือตอนเซ็นผมก็ทำใจไว้ ระดับหนึ่งแล้วครับนี่ออกมาคือหมอเขาให้เซ็นแล้วว่าแบบเฮ้ยคุณต้องรับทราบแล้วนะว่าโอกาสมันสูงมากนะ
เขาไม่ได้ให้เราเลือกใช่ไหมคะหมายถึงว่าให้แค่เรารับรู้อย่างเดียว
ไม่เลย ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะ
จะรู้อีกทีก็ตอนออกมาเลยครับเพราะว่าก่อนออกมาปุ๊บเขาหันหน้าหนีกล้อง
อืม
ครับ ก็ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บผมก็ไปวันนั้นอ่ะพระอาจารย์ต้อมมาขึ้นมาที่วัดระฆัง
ค่ะ
ผมก็ ชอบไปกราบท่านนะครับแล้วก็ไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าเอามา
อือฮึ
เดี๋ยว สวดมนต์ถวายสังฆทานหรือแผ่เมตตานี่แหละ
ค่ะ
ตอนนั้นก็อยู่ในห้องกันเยอะมากเลยนะเป็น10 คนเลยครับ
ค่ะ
ผมก็เล่าให้ท่านฟังนี่แหละ
อือฮึ
ท่านก็ สวดปุ๊บผมก็กราบท่าน อ่าฮะแล้วก็ จนคลอดอะครับ
อือฮึ
คลอดปกติ
อืมเด็กปกติทุกอย่างปกติ
ใช่แต่ว่าใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็เลยไปบวช โอ้โหโคตรโชคดีเลย
โอ้โฮ สุดเออสุดยอดโชคดีมากแสดงว่า
อ่าฮะ
มันมีความผิดปกติเนาะจนคุณหมอต้องแบบ
ใช่ใช่ครับ
เออต้องแบบเออเรียกมาคุยว่า มันดูไม่ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่างโอ้โฮ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้อง เรารู้ตอนกี่เดือนน่ะ
คือเหมือนเขาจะบอกว่ามันยาวนะแต่ก็ไม่ได้คิดมากเพราะว่า มันหมอก็บอกให้กำลังใจว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะมันอาจจะกลับมาก็ได้
อ๋อ
4 เดือน5 เดือนเขาก็ยังพูดอยู่จนมันใกล้ๆออกอะครับเดือน7เดือน 8ที่แบบนัดวันผ่าแล้วแล้วเขาก็มา
อืม
เอาใบมาให้ผมดูอะแบบโคตรน่ากลัวที่เป็นแบบเด็กหัวโตๆแล้วแบบตัวรีบๆอย่างนั้นนะครับหัวยาวอะ
อือฮึ อื มๆๆ
อ่าฮะ
โอ้โฮ
ก็เซ็นให้ผมกับแฟนอะเซ็นว่าแบบเฮ้ยมันมีโอกาสนะอะไรเงี้ย
อือฮึ
ครับ
ใช่ๆโอ้โฮเอออันนี้พี่แบบ นับถือ ในสติอะเนาะ คือถ้าเราพี่นึกตามเราแล้วเรานึกตามคุณภัทรอะแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นพี่อะ ฉันจะ แกร่งได้เท่าไหมต่อให้แบบคุณหมอจะให้กำลังใจอะแต่มันมีความกังวลสูงอะ มันมีความแบบ
ใช่ใช่ครับ มัน
แต่สุดท้ายน้องก็ออกมาปลอดภัยแล้วก็ปกติดีทุกอย่างเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อสุดยอดจริงๆเลย ก็เป็นพระ ที่เรานับถือแล้วก็ ห้อยคอติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่ครับ
อืมสุดยอดค่ะคุณภัทร ขอบคุณที่มาแบ่งปันจริงๆเลยนะคะถ้ามีเรื่องอื่นอีก อยากให้มาเล่าเนาะ แบ่งปันอีกเพราะว่าเนี่ยที่พูดมาทั้ง3ท่านเนี่ยพี่ไม่เคยรู้จักเลยหลวงพ่อปาน สายเขาอ้อหลวงอะไรนะ
ครับ
หลวงพ่อวัดสามปลื้ม ท่านชื่ออะไรนะคะ
ครับ ท่านเจ้ามาครับ
ท่านเจ้า มหาเหรอ
มา
อ๋อท่านเจ้ามาเฉยๆเลยเหรอ
เฉยๆครับท่านชื่อมาแต่ว่า ครับเหมือนเขาเรียกกันว่าเป็น
อ๋ออา
เจ้ามาแล้วอะไรเงี้ยที่ผมตามอ่านในเว็บนะ
อ๋อท่านเจ้ามา
แล้วก็เป็นพระเขาเรียกท่านเจ้ามาอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วก็
ครับ
พระอาจารย์ต้อม
ครับ
วัด
แล้วก็มีหลวงพ่อกันหาด้วยหลวงพ่อกันหาวัด
ท่า หลวง
ป่าทรัพย์ทวีธรรมรารามอะครับ
หลวงพ่อกันหาอันนี้ยังอยู่ไหมคะท่าน
ยังอยู่ครับดังมากอยู่วังน้ำเขียวครับ
อ๋อ อ๋อ หลวงพ่อกันหาเหรอเออทำไม
ผมว่าส่วนหนึ่งที่แม่ผมอยู่ได้มาเป็น10 ปีก็เพราะผมไปบวชพระที่วัดนี้ด้วยแหละ ฮะ
วัดหลวงพ่อกันหาเนี่ยนะคะ
ครับ
อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่วังน้ำเขียวครับ
วังน้ำเขียวอ๋อ หลวงพ่อปัญหานี้ไม่ใช่ตรง เขาเรียกอะไรอะ กระทิงไหม
ใช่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 ที่ช่องสามCP อะไรก็ชอบไปทำบุญกันตรงนั้นนะครับ
อ๋อโอเคโอเค พี่เคยไปครั้งหนึ่ง
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงก็ได้พี่เคยไปตอนนั้นคือพี่เป็นเซลล์
ครับ
ครั้งแรกที่ทำงานเป็นเซลล์ย้อนไปประมาณ20กว่าปีที่แล้ว แล้วพี่ก็ วันแรกที่พี่ขับรถคือพี่ขับรถไม่เป็นนะตอนนั้นนะ แล้วก็
ครับ
ไปสมัครดันได้จังหวัดโคราชเป็นที่ทำงาน แล้วพอเขาเรียกตัวเสร็จก็คือต้องขึ้นไปงานบวชของลูกค้าที่วัดนี้แหละ มันต้องขึ้นแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องขึ้นทางไหนบ้านพี่อยู่นครปฐมแล้วผู้จัดการอะแนะนำให้พี่ขึ้นทาง ปราจีน ก็คือ
ครับ
ซึ่งจริงๆไปทางสระบุรีน่าจะ ง่ายกว่าไงแต่พาให้พี่ขึ้นไปทางนครนายก
โอ้ทางนั้น ครับ
ปราจีนอะแล้วก็ขึ้นไปแล้ววัดนี้คืออยู่บนวังน้ำเขียวเลยถูกปะ
ครับ
เออ เนี่ยแหละวัดดีจริงอันนี้แบบแต่นั่นคือเป็นลูกของ เจ้าของร้านนะเนาะ เขาก็ไปบวชที่นี่แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นสายปฏิบัติถูกปะ
ครับใช่ครับ
เออ ดีดีค่ะถ้าวัดนี้พี่เคยไป
ก็มีเรื่องอีกเหมือนกันนะ
อืม
<chuckles>
เรื่องของที่นี่เหรอคะ
ใช่ใช่มันเล่าได้ไหม
อ๋อ ยาวไหมยาวไหม
<chuckles> ไม่ยาวไม่ยาวแป๊บเดียวสั้นๆครับ
อ่าโอเคได้เลย
คือผมมาเป็นบวช แล้วก็ผมมาเห็นมันผมไปทันช่วงที่เหมือนเป็นบัตรที่เขาแจกว่ามีพระเผาพอดีที่คือพระเสียอยู่นั่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็ถามพระรุ่นพี่เขาก็ว่าผมถามว่าเขาเป็นอะไรเสียเขาบอกอ๋อพระคนนี้จมน้ำตายถ้าใครไปบวชในช่วงนั้นนะฟังรู้เลย ผมก็เอ้าเหรอ
จมน้ำตายยังไงอ่ะ
แล้วเป็นพระจมน้ำได้ไง
เออ
อ่า คือแรกเลยอ่ะ เขาพ่อแม่เขาคนเนี้ยครับพระท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อท่านทักว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ
ดวงคุณอันประมาณว่าแบบ ชะตาอันนี้แล้วอ่ะ
มีเกณฑ์มีเกณฑ์
ครับให้บวชเดี๋ยวนั้นเลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เขาก็เชื่อแหละเขาถึงมาบวช
อือฮึ
จน ก็บวชไปไม่รู้ว่ากี่พรรษาอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะมี แม่น้ำข้างหลังใช่ไหมครับเหมือนเขา
ค่ะ
ไปซ่อมปั๊มน้ำหรืออะไรเนี่ยแหละเราก็จมน้ำ
หึ
ในวัดเลย
ซ่อมปั๊มน้ำซึ่งไม่ได้ในคลองหรือในคลอง
ใช่ครับ ใช่ ในคลองอะครับมันเป็นเหมือน แอ่งน้ำอ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนแบบ
ครับ
ที่สูบน้ำอย่างเงี้ยเนาะ
ประมาณนั้นใช่ครับประมาณนั้น
อือฮะ อืม แล้วก็สิ้น
ใช่ใช่ครับ
มรณภาพอ้าวก็ยอมบวชแล้วนะ
ครับ <laughs> นั่นแหละแล้วผมไปบวชแก้บนรอบล่าสุดผมก็ไปนอนกุฏิตรงแถวนั้นแหละ
อือฮะเจอไหม
ครับ ไม่แต่หลอนอยู่
<chuckles>
ผมนึกท้าในใจนะถ้าแบบ คือมันได้ยินเสียงอะผมก็ท้าแบบถ้ามีของจริงนะขอสักปักหนึ่ง
อืม
มีคนไม่รู้เสียงอะไรตีกระจกก็แป๊ะปุ๊บผมนอนเลย
<chuckles> ท่านรับรู้ท่านรับรู้ ขอบคุณมากจริงๆนะคะคุณภัทรที่มาเล่า ในเกจิหรือ ที่เราแบบไม่ค่อยรู้จักอะเกจิที่พี่อาจจะแบบอย่าง ท่านเจ้ามานี่คือไม่ได้ไม่รู้จักเลยแล้วแต่ FC อะเขามีคนรู้จักเต็มเลยนะ ถ้าว่า
ท่านเก่งครับเป็นแบบ
ท่านเจ้ามาเก่งมากเลยค่ะคุณจุอะไรเงี้ย
ต้นตำรับแบบ ใช่ครับ
อืม แต่พี่ไม่รู้จักเลยโอ้โหแบบได้รู้จักแล้วได้เปิดโลก
แต่สมัยร .5นู่นนะครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือ
แต่ครับแล้วมีความแปลกอย่างหนึ่งคือท่านจะมากับพระอาจารย์ปานเนี่ยหน้าท่านจะคล้ายๆกันด้วยนะผมสังเกต
อืมอืมค่ะ
นะครับ
สุดยอดขอบคุณมากคุณภัทรครั้งหน้านะถ้ามีเรื่องแบบแจ่มๆมาเล่าให้เราฟังกันอีกนะคะแล้วก็มาเหมือนแบ่งปันให้กับเพื่อนๆฟังเนาะเพื่อนๆที่อาจจะแบบรู้จักหรือไม่รู้จักเหมือนแต่ตัวจุเองก็ยังไม่รู้จักอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มุมเผยแผ่ของหลวงพ่อที่เรานับถือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานหลวงพ่อท่านเจ้ามา หรือไม่ก็หลวงพ่อกันหาเนาะ
ครับ
แล้วก็
ท่านยังอยู่ก็ไปทำบุญได้ครับ
อืมแต่ท่านเป็นสายปฏิบัติคือไม่ค่อย
ใช่ครับ
ไม่เปิดหรือเปิดคะ
เปิดตลอดนะครับ
อ๋อโอเค
เป็นแบบว่ามีเหมือน เป็นอาคารให้แบบคนมาปฏิบัติธรรม
ได้เลยขอบคุณมากนะคะคุณภัทรขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่จุ๊
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ